สีเล็บมงคล เสริมดวงความรักและโชคลาภ ปี 2564 มือเป็นอวัยวะที่ใช้ประกอบกิจกรรมต่างๆ ที่อาจจะนำความเจริญมาสู่ชีวิตได้ นอกจากแหวนและกำไลเสริมเฮงแล้ว สีเล็บก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่จะช่วยเสริมความเป็นมงคลให้กับมือได้ แต่ปี 2564 นี้ จะทาเล็บสีอะไรดี ความรักจึงจะเฮงจะปัง โชคลาภจึงจะพุ่งเข้าใส่ คนที่เกิดวันพุธกลางคืน วันพุธกลางคืนมีอีกหนึ่งชื่อเรียกคือ วันลาหู ลาหูจะชอบอะไรที่เป็นสีดำ ยิ่งเครียดยิ่งเป็นมงคล หากสาวๆเลือกทาสีเล็บเป็นสีโทนดำ สีม่วง หรือสีน้ำตาล จะเพิ่มเสน่ห์ให้น่าหลงใหล พร้อมทั้งส่งเสริมเรื่องบารมีและบริวาร หวังว่าเกร็ดความรู้นี้จะมีประโยชน์กับทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณมากค่ะ